ครับนี่เป็นชุดเจียบ่า ใช้มือทำเจียบ่าปาดบ่า อันนี้ชุด 19 ชิ้นครับทำตั้งแต่วาล์วเล็กสุด 20 จนไปถึง 34 มิลนะครับ มี แกนนำ5 มิล 5.5 6 มิลมาให้ครับ มีติดร้านไว้ดีครับตัวนี้ ไม่ต้องวิ่งไปตามโรงกลึงทำเองได้ที่ร้านนะครับ มี หินเจียหน้ากากเพชรมาให้ด้วยนะครับ 5 ตัวครับ ตั้งแต่ 20 มิลถึง 34 มิลเหมือนกันนะครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ จะแย่ไปในฝา ปุ๊บแล้วก็หมุน มือได้เลยนะครับ หมุนเสร็จก็ เอากากเพชรตัวนี้เก็บทีสนใจสั่งได้ครับตามนี้ครับ แซมสิงห์บุรีครับสวัสดีครับ